วิธีตรวจเช็คทุ่นสว่านไฟฟ้าแบบง่ายๆด้วยมัลติมิเตอร์ สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับในคลิปนี้เราจะมาเช็คทุ่นสว่านให้ดูกันนะครับก็พอดีได้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ส่งทุ่นสว่านมาสองตัวนะฮะตัวหนึ่งก็รู้สึกว่าจะเป็นของยี่ห้อบอสนะฮะแล้วก็อีกตัวก็อยู่ในกรอบเล็กๆด้านล่างนี้ก็เป็นสว่านจีนนะฮะเนื่องจากเขาลื้อตรงลวดที่หัวคอมมิวมาแล้วนะฮะสำหรับตัวสว่านจีนก็เลยต้องพันทุ่นใหม่ก็รอดูวิธีพันทุ่นกันแล้วกันนะครับในคลิปนี้เราจะมาเช็คทุ่นของบอสให้ดูกันนะครับปกติแล้วช่างที่เขาเป็นมืออาชีพที่รับพันทุ่นโดยเฉพาะเนี่ยเขาจะใช้ growler เป็นตัวเช็คนะฮะเพราะมันรวดเร็วดีนะฮะถามว่าถ้าไม่มี growler แล้วเราจะทำอย่างไรก็ไม่ยากนะครับเราก็ใช้มัลติมิเตอร์มาตรวจเช็คได้เช่นเดียวกันนะฮะซึ่งวิธีตรวจเช็คนะฮะเราก็จะแบ่งออกเป็นสองวิธีนะครับมาดูวิธีตรวจเช็คแบบที่หนึ่งกันนะฮะเราต้องแบ่งตรงซี่คอมมิวตัวนี้ ออกเป็นฝั่งละครึ่งนะฮะซึ่งคอมมิวตัวนี้นะฮะจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกเป็นฝั่งละ สิบสอง ซี่นะฮะทีนี้วิธีเช็คนะฮะเราจะวัดกันทีละฝั่งนะฮะ ฝั่งละ สิบสอง ซี่นะฮะโดยเอาเข็มมิเตอร์ข้างหนึ่งเนี่ยจับไว้ที่จุดเริ่มต้นของฝั่งหนึ่งแล้ววัดไล่ไปให้จนครบทั้ง สิบสอง ซี่นะฮะถ้าทุ่นตัวนี้ยังปกติอยู่เนี่ยนะฮะ ความต้านทานตั้งแต่ซี่ที่หนึ่งที่เราไล่ไปมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปจนถึงซี่ที่สิบสองเนี่ยความต้านทานจะสูงสุดนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มวัดของอีกฝั่งหนึ่งนะฮะโดยเอาเข็มมิเตอร์ข้างหนึ่งจับไว้ที่จุดเริ่มต้นของฝั่งนี้แล้วก็ไล่วัดไปทีละซี่ทีละซี่จนครบทั้งสิบสองซี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้า ทุ่นตัวนี้ยังปกติดีอยู่เนี่ยนะฮะความต้านทานมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปจนถึงซี่ที่สิบสองของฝั่งนี้นะฮะเมื่อนำความต้านทานชุดที่สองมาเทียบกับชุดที่หนึ่งเนี่ยฮะจะเห็นว่าความต้านทานมันก็จะเท่ากันนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าได้ผลออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าทุ่นตัวนี้ยังปกติดีอยู่นะครับ เอาละครับเรามาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยนะฮะ โดยเอาเข็มมิเตอร์ฝั่งหนึ่งจับไว้ที่จุดเริ่มต้น แล้ววัดกับซี่ที่หนึ่ง ซี่ที่สอง ซี่ที่สามเห็นไหมครับความต้านทานมันจะเพิ่มไปเรื่อยเมื่อห่างออกไปห่างออกไปเนี่ยความต้านทานมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะไปจนถึงซี่ที่สิบสองนะฮะวัดไปให้ถึงซี่ที่สิบสองตอนนี้ถึงที่ที่เจ็ดแล้วนะฮะต่อไปก็เป็นซี่ที่แปดนะฮะ อ่าก็อ่าเกือบห้าโอห์มนะฮะซี่ที่เก้า ห้าโอห์มอ่าซี่ที่สิบ ซี่ที่สิบเอ็ด ห้าโอห์มกว่าซี่ที่สิบสองก็ห้าโอห์มกว่าๆนะฮะ ทีนี้เรามาวัดอีกฝั่งก็ไล่ไปเหมือนกันก็เริ่มจาก จุดเริ่มต้นของฝั่งนี้ แล้วก็วัดกับซี่ที่หนึ่งนะเราแบ่งเป็นฝั่งละสิบสองใช่ไหมครับอ่ะเราก็ วัดซี่ที่หนึ่ง นะฮะซี่ที่สองในนี้ของฝั่งนี้แล้วนะฮะซี่ที่สามเห็นไหมครับความต้านทานมันก็จะไล่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะฮะอ่า อ่าวัดไล่มาเรื่อยนะครับ อ่าตรงนี้ซี่ที่เจ็ดแล้วต่อไปจะเป็นซี่ที่แปดนะฮะ อ่าซี่ที่แปดนะฮะ อ่าซี่ที่เก้านะฮะซี่ที่สิบนะฮะ ซี่ที่สิบเอ็ดนะฮะซี่ที่สิบสองเห็นไหมครับอ่ามันก็จะได้ความต้านทานอยู่ที่ห้าโอห์มกว่าๆเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งถ้าผลออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าทุ่นตัวนี้ยังปกติดีอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นการวัดความต้านทานทีละคู่นะฮะอ่าก็คือจับคู่ซี่คอมมิวทีละคู่วัดไปเรื่อยนะฮะเห็นไหมครับความต้านทานจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า โอห์มนะฮะเราก็วัดไล่ไปเรื่อยอย่างนี้นะฮะ การวัดแบบนี้ก็คือการวัดขดลวด ทีละชุดทีละชุดนั่นเองนะฮะซึ่งขดลวดแต่ละชุดของทุ่นอาร์เมเจอร์เนี่ยนะฮะเขาจะพันจำนวนรอบเท่ากันทุกชุดเลยนะฮะในกรณีนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชุดนะฮะเพราะฉะนั้นทุกๆชุดทั้ง ยี่สิบสี่ ชุดเนี้ยจะต้องมีความต้านทานเท่ากันหมดนะฮะ เห็นไหมครับก็วัดไล่ไปเรื่อยแบบนี้นะฮะ ตอนนี้มา ชุดที่สิบเอ็ดนะฮะ ชุดที่สิบสองนะครับ ชุดที่สิบสามนะฮะ ชุดที่สิบสี่เราก็ไล่ไปเรื่อยนะฮะเห็นไหมครับความต้านทานมันก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โอห์มนะฮะอ่ะก็คือถ้าทุ่นตัวนี้ ยังอยู่ในสภาพดีนะฮะไม่เสียเนี่ยนะฮะอ่ะมันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า โอห์มไปทุกคู่เลยนะฮะเนื่องจากขดลวดที่พันเนี่ยเขาพันจำนวนรอบเท่ากันทุกชุดนั่นเองเห็นไหมครับมันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โอห์มนะฮะ ศูนย์จุดเก้า โอห์มนะนี่ชุดที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ ชุดที่ยี่สิบสองนะฮะชุดที่ยี่สิบสามนะฮะ ชุดที่ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับทั้งยี่สิบสี่ชุดเนี่ย ความต้านทานมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โอห์มนะฮะถ้าผลมันออกมาอย่างนี้เนี่ยตีไปเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียนะครับ ต่อไป เราวัดการช็อตลงกราวนะฮะก็ตั้งมิเตอร์มาที่คูณ สิบ เค นะฮะแล้วก็ปรับศูนย์โอห์มเสียให้เรียบร้อยนะฮะการปรับศูนย์โอห์มเราก็ต้องทำให้เคยชินนะฮะ เราก็วัดระหว่างซี่คอมมิวนะฮะกับตัวสเตเตอร์เนี่ยนะฮะว่ามันมีการช็อตลงโครงหรือไม่นะฮะเนื่องจากปลายลวดของแต่ละชุดเนี่ยมันจะไปต่ออยู่ที่ซี่คอมมิวเพราะฉะนั้นเราก็เอาสายมิเตอร์ข้างหนึ่งจับไว้ที่สเตเตอร์นะฮะแล้วเอาสายมิเตอร์อีกข้างหนึ่งนะฮะไปลูดรอบๆหัวคอมมิวถ้าเข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลยอย่างนี้ก็ถือว่าไม่มีการช็อตลง ground หรือไม่มีการช็อตลงโครงนะครับคราวนี้ก็ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยว่าทุ่นอาร์เมเจอร์ตัวนี้ยังดีอยู่นะฮะไม่เสียนะฮะไม่ขาดไม่ช็อตนะฮะก็ยังใช้ได้ต่อนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ